สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เป็นอีก ชุมชนหนึ่งครับที่เป็นชุมชนท่องเที่ยวชุมชนนะครับ อ่าก็คือบ้านบากันเคยครับอยู่ใน อ่าอำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูลครับอ่าแถวตันหยงโปครับ ครับก็มาดูครับนี่จัดระบบได้ถูกต้องและสวยงามมากครับของระบบท่องเที่ยวชุมชน บ้านบากันเคยครับ ยื่นออกมาในทะเลครับเนี่ยสวยงามครับ บรรยากาศอยู่ในกลางทะเลฮะวันนี้เรามากิน อาหารทะเลสดๆครับ นี่ครับห้องพักสบายๆครับเป็นหลังเป็นหลังสวยงามครับ ห้องยังไม่ได้ทำนะครับห้องยังไม่ได้ทำ ก็เป็นชุมชนท่องเที่ยวฮะ ท่องเที่ยวชุมชนฮะบ้านบากันเคยครับ อ่าโฮมสเตย์อยู่ในทะเลสวยงามครับ มาจากไหนกันครับ
กันคะ มามาจากมาจาก
มาจากนารา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตานี
จ้าจ้าจ้า
อืมติดเชื้อก็เพิ่งปล่อยเชื้อเมื่อกี้นี่เอง ร้อยกว่าคนอยู่ โอ้ อันตราย เชื้อเยอะฝั่งนู้น เนี่ยครับ มาเลตา อ่านว่ายังไงบาวอนเหรอ ถูกไหมผมผมอ่านถูกใช่ไหม บาวอนออนทัวร์ บ้านบากันเคย อ่าพระถ่ายวิดีโออยู่นี่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามครับอยากแนะนำเพื่อนๆครับที่ตันหยงโป เนี่ยครับสะพานยื่นออกไปในทะเลสะพานไม้ไผ่ นี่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 ถือถือมันก็ งานงานเนี่ยถือถือถือมันก็ไปยืนคุย นั่งอ่ะอ่ะ อ่าอยากจะแนะนำเพื่อนๆครับที่อาโต้ยที่นี่บากันเคยอำเภออำเภอสตูลทะเลแหวกสันหลังมังกรนี่คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน อีกจุดหนึ่งของอ่าตันหยงโปนะครับ อยู่ไม่ไกลจากอำเภอเมืองสตูลนะครับ ประมาณ สิบสอง กิโลนะซึ่งบรรยากาศที่นี่ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่สวยงามในรูปแบบของท่องเที่ยวชุมชนนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในประมาณ ห้าสิบหกสิบ เมตร แล้วก็มีบังกะโลสวยๆงามเมื่อกี้ แล้วตอนนี้นี่คือสะพานไม้ไผ่ นะครับ อืม ผมบอกได้เลยว่าได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับของสะพานไม้ไผ่ นะ เดินเดินตามมาดูฮะเดินตามมาดู มันสะเทือนนะเดินช้าๆ ไม่ได้กล้องกันสั่นมา อ่ะเรามาดูสะพานไม้ไผ่ที่ทำได้สวยงามครับ นี่คือสะพานไม้ไผ่ฮะคุณโยโค ที่นี่ชื่อว่าที่นี่ชื่อว่าบากันเคย นะครับ บากันเคย นี่ครับ ตอนนี้เราถึงสะพานแล้วครับ ที่นี่บากันเคย นี่บากันเคย Ladies and gentlemen, this is uh, Bagan Koi, is not too far from the Satun, about uh, twelve kilometer. Uh, here is beautiful. This is a homestay style uh, from the family for everyone, and then good uh, seafood. I would like to re- recommend everyone to the Bagan Koi. You can check in here. Thank you very much. Report from Bagan Koi, Satun.